สวัสดีครับ มาพบอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น volume 3นะของการออกไปไล่ล่าหาซื้อการ์ดโอเดนย่าเซนเซย่านะฮะ รอบนี้ก็ผมมีสั่งออนไลน์ไปเมื่อ 2 วันก่อนนะและ5แพ็ค5แพ็คใหญ่ก็เดี๋ยวรอว่าจะมาถึงวันไหน แล้วตอนนี้ก็ไปเจอมา1แพ็ค ไอ้แพ็คที่เจอมาเนี่ยตลกมากผมไปที่ร้านใช่ไหมถามเขา เขาบอกมีแพ็คหนึ่งไปหยิบมาจากหลังร้าน แล้วกดแพ็คนั้นเนี่ยผมถามว่ามาไหนบอก มาอยู่ที่เนี่ยประมาณ1อาทิตย์แล้วไม่ใครมาถาม ซึ่งทุกร้านที่เข้าไปหลายเส้นมากเลย ของส่วนมากที่ได้มันจะอยู่หลังร้าน ไม่วางบน shelf อยู่หลังร้านหมดเลยอ่ะเราต้องตั้งชื่อเล่นมันขนมหลังร้านหรือเปล่าวะ บางสาขาก็มีอย่างเนี้ยสาขาได้มา4ซอง ก็เอาก็ซื้อมาหมดแหละก็มาลุ้นดู เห็นบางคนเขาก็ได้นี่นะขอบเงินอะไรจากพวกเศษๆแล้วก็ลองซื้อดู แต่ผมจะเน้นไอ้เนี่ยล็อตไอ้2507มันก็จะเป็นล็อต ธรรมดา ซึ่งล็อตธรรมดาอย่างที่เห็นกันก็การ์ดขอบเงินเริ่มออกมาแล้วตามที่ผมคาดการไว้นะฮะ ก็ออกมาเยอะขึ้นนะ น้อยเป็น TR SR ก็มีบ้างประปรายแต่ไม่เยอะนะฮะ ก็เดี๋ยวก็มีขายออนไลน์ล็อตออนไลน์มาเรื่อยๆล็อตหลายๆสาขาตอนนี้ก็มีของ แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเกิดสาขาไหนแม่งมีบน shelf เยอะๆเป็นแบบ10 20 30ซองผมไม่เอานะ ก็คือมันเสียวอะโดนคัดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซื้อเป็นแพ็คให้อุ่นใจสุดละ เพราะโดยมากเนี่ยก็จะได้1ใบ ล่าสุดมีลูกค้าผมซื้อไปมีซื้อไป3แพ็คก็ได้มา4ใบก็มีอยู่แพ็คนึงออก2ใบไงมันก็ random อะเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วนี้จะมีนี่ด้วยนี่ดาบพิฆาตอสูรเพิ่งรู้บอกว่ามันไปหายากด้วยเบอร์1เบอร์2เบอร์3เพิ่งรู้วันนี้เอง โอเคเรามาลุยกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา เอาวะขอขอบเงินที่เว้ยเห็นเขาได้แล้วอยากได้บ้าง ซองที่1ไม่ใช่แล้วCancer กับ Average Blue Normal ก็ราคาการ์ดตอนนี้ในตลาดที่เห็นก็รู้สึกว่าอ๋อจะ หาใจไม่เจอ ราคาก็ค่อนข้างไม่ดีนะ ไม่รู้ดิ เห็นใบอาขายกัน30 40ยังปล่อยยากเลยอ่ะ25 บาทหลุดยังมีหลุดมาเลยอ่ะ แล้วก็ไอตัวอะไรอ่ะ RR ก็แล้วแต่ตัวนะก็มีขายกัน อะไรอ่ะ80 100นะ อีกคีแล้วก็ Cancer ซ้ำ ก็ล่าสุดเห็นบริษัทก็ออกมาเดี๋ยวจะมีเหรียญไอเหรียญกลมๆอ่ะแต่เป็นเหรียญกระดาษอ่ะ จริงๆอยากให้ทำเป็นเหรียญพลาสติกอ่ะเหมือนที่ของญี่ปุ่นจะเป็นเหรียญพลาสติกอ่ะสวยๆมีดราก้อนบอลไอ้มดแดงมีเยอะมากเลยอ่ะ ได้ไอ้ย่า ไรบ้าแล้วก็ลิซ่ามิสตี้ โอ้อยากได้ขอบเงินอะสักเซย่าสักใบนะอย่างน้อยก็ ถือว่า part นี้ก็ประสบความสำเร็จละ เห็น SSR ก็ออกหลายใบอยู่นะ เห็นมีคนได้เบอร์34มั้ง อันนี้เห็นแวบๆอยู่ นี่อะไรเนี่ย The Asturian Cancer Cross ช่วงนี้ไอ้ขนมออกมาเยอะมากเอ้ยวันนี้ผมเจอไอติมวอลเว้ยปกติอ่ะผมมีประสบการณ์ไอติมวอลเขาเรียกก็แม่งไม่จอด วันนี้มาจอดหน้าร้านเลยเนอะผมก็วิ่งไปเลยสมรถมันติดไฟแดงอ่ะพี่มีไอติมมันยังแถมการ์ดอยู่หรือเปล่าคนขายเป็นแขกผู้ไทยไม่ชัด กระดาษหมดกระดาษ อะไรหมดอ๋อการ์ดมันเรียกกระดาษกันหมด จริงก็ไม่รู้แต่นี้มันบางคนก็ไปผมว่ามันต้องมีแบบพวกไปขอซื้อเข้ามาหรือว่าอะไรดูทรงแล้วนะ ผมอุตส่าห์ดีใจนะร้อยวันพันปีไม่เคยเจอรถไอติมวอลนี่แม่งจอดหน้าร้านอะวิ่งไปเรียกหมด แต่เดี๋ยวต้องดูวันนี้ถ้าเกิดไอ้ดาบแค่ศูนย์ได้ใบหายากสักใบนะ แล้วก็ไอ้นี่มาแล้วมั้งไอ้ของไอ้ฮีโร่ของฝั่ง DC ที่มันออกมาแคมปัสเห็นคนก็โพสต์ลงแล้วนะ วุ้นกอกกันเยอะเกินเนาะ ซ้ำอีกแล้วจ้า เดี๋ยวนี้จะมีของแปลกมาเปิดให้ดูด้วย อันนี้เป็นรวมไอตัวร้ายของฝั่ง DC นะ แล้วก็อันนี้เป็นSupernatural เป็นซีรีส์ที่ผมชอบมากเลยแต่ที่อเมริกาดูยาวมา อันนี้ออกมา 15 ซีซั่น อันนี้เป็นซีซั่น1กับ3เป็นการ์ด เดี๋ยวมาแกะกัน ผมไปค้นเจอมาหลังที่ผมกดขนของกลับจากอเมริกาอยู่ในลังยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวมาลุยกัน เฮ้ย นี่กี่ซองแล้วเนี่ย อาชีพหายซองที่7แล้วอ่ะ จะมาไหมวะ มิตรรักแฟนเพลงว่าอย่างไร เซย่า ใบ normal ล็อตเนี่ยผมชอบใบนี้มากสุดอ่ะ มันดูดีสวยอ่ะ อันนี้น่าจะทำเป็นพวกไอ้วิบวับเนาะคุณว่าสวยเนาะ เฮ้ย เอ็นล้วนไม่เอานะ ตลกละ เฮ้ย พูดเป็นเล่นไหม เห็นแดงๆแล้ว เห็นละอะไรสีแดงๆวะ มีดาวๆด้วย อาจริงด้วยใครวะ นี่เรามาลุ้นกันพวกเรา เฮียหัวไม่คุ้นเลยอะไรเนี่ยโอ้ my god ไอตัวนี้เห็นชาวบ้านได้กันเยอะมากเลยอะไรสักให้ดูใกล้ๆ Sky Cross Show อะ มันก็สวยแต่ใบมันก็คนมันออกเยอะมากอะขายกัน80มันรู้สึก โอเคอ่ะหอนี้ก็ได้ RR มา1ใบ อ้ายยา เดี๋ยวก็ ชุดนี้ว่าจะเก็บไอ้เนี่ยไอ้ใบเอ็นให้ครบสักชุดหนึ่ง พอล็อตไอ้28 28 25ผมใบเอ็นผมเยอะมากผมไม่เคยมาจัดนะเยอะมากอ่ะ วางเป็นกองใส่กล่องไว้ไม่มีเวลาจัดเพราะจัดที่เสียเวลามากเลย ขนาดตอนแรกที่แยกประเภทอ่ะแยกใบแบบซ้ำปนกันยังใช้เวลานานถ้าจัดเป็นชุดมันก็แบบใช่ป่ะ ที่เวลาเดี๋ยวแต่ว่าต้องนี่ละ ไอ้เซย่าหมีเขาขายกัน400นะครบชุดอ่ะ ไอ้ ย่าอิคิกับเซย่า เอาไว้นี่ก่อน อันนี้ก็4ซองบนเชลฟ์ที่ร้าน ข้างๆไอ้เลียบทางด่วนอะไรที่มันจะไปสมุทรปราการอ่ะผมเรียกไม่ถูกถนน ขับไปผ่านเห็นมีเซเว่นอันหนึ่งก็เลี้ยวเข้าไปลองดูแล้วกว่าจะได้4ซองนี่หาคือเขาไปหลังร้านนานมากอ่ะ นานจนแบบออกมาแล้วก็สงสัยแล้วไอ้เหี้ย4ซองมีแล้วว่ามันไปเขาไปพี่เขาไปหาให้เขาบอกเขาเห็นแวบๆอ่ะ อันเดบารอนกับเดดมอก ไอ้ยาอีก2ซองพี่น้องอดทนกันหน่อย ใส่เกลือ4ซองนี้ เดี๋ยว มีใบเดียวอ่ะอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมีใบเดียวด้วยอ่ะตลกละ นี่ก็บอกเอ้ยอะไรทำไมอ่ะเดี๋ยว นี่ก็มีใบเดียวเดี๋ยวเซย่า คือเดี๋ยว ทำไมมันมีใบเดียว2ซองเลยวะเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย โอ้ตาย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 จ่ายไป80 บาท การหายไป2ใบ โอ้ นะ นี่ก็ ไอ้แพ็คที่มาเป็นแพ็คก็ได้นี่มา นี่ตัวเนี้ยผมว่าน่าจะมีกันเยอะเห็นเกิดตลาดเลยแต่เป็นอาโอเค นี่ก่อนแล้วคราวนี้มาอันไหนดีเอาไอ้นี่ก่อนนะ Supernatural ตัวนี้เป็นไอ้นี่เขาเรียก index card ใบเรียงว่ามันมีใบไหนบ้างไงหน้าการ์ดอยู่นี่ โอ้นี่สมัยแซมกระดินยังหนุ่มๆอยู่เลย มันมีลายเซ็นด้วยนะไอ้ชุดเนี้ย ลายเซ็นรู้สึกว่ามันออกยากแต่ว่ามีราคาอยู่นะแล้วนี่ราคาขึ้นแล้วเพราะว่าซีรีส์มันจบแล้ว15ซีซั่น จะเป็นจริงๆบอกชื่อตอนแล้วรูปตัวละคร นี่ Join the Hunt นี่ต้องโหยังเด็กอยู่เลยในซีซั่นแรกๆไง อู้ผมติดงอมแงมตอนอยู่อเมริกาต้องโหลดไปดูในนั่งดูในรถอะทำงานอะผมทำ delivery ไงอยู่ที่นู่น อุ้ยผมตอนอยู่ผมไปบิดลายเซ็นใน eBay หลายครั้งแล้วไปแพ้เขาอะเสียดายไม่ได้อยากได้มาสักใบหนึ่งอะเป็นซีรีส์ผมชอบมากๆเลย เดี๋ยวดูก่อนถ้าราคาไม่แรงจะซื้อเป็นกล่องมาเปิดนี่ก็มีการ์ด4ใบแล้วก็มี index ใบหนึ่ง มาวิลเลียน อันตะแนว นี่ อะไรวะ อะไรก็ไม่รู้ไม่คุ้นอะ ทาเลียอัลกูเอ้ยเหมือนไอ้นี่ป่ะ ตัวโกงชื่อมันเหมือนไอ้ตัวโกงเรื่องแบทแมนนะไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะ ไม่มีบอกข้างหลัง is the daughter อ๋อเป็นลูกของไอ้ตัวไอ้แบทแมนไตรภาคของโนแลนไอ้ตัวโกงมาที่เลียมนิวสันและอันนี้เป็นลูกสาว นี่ แล้วก็นี่เพนกวิน ผมก็จะมีรายละเอียดข้างหลังนิดนึงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นข้างหน้าเป็นรูปอันนี้จะเป็นตัวโกงในฝั่ง DC นะเขาจะทำมาทำเป็นการ์ดแล้วก็อันนี้ก็แบ็คแฮนด์ไอ้มือดำ แคทวูแมนมาอยู่ในตัวโกงอ่ะ เซรีนาไครส์ นี่ แล้วนี่ฟาโอล่าไอ้นี่เดี๋ยวก่อนนะที่ในซูเปอร์แมนหรือเปล่าที่เป็นพวกไอ้ที่มาบุกอ่ะคริปโตเนียนเนี่ยชาวคริปตัน เป็นลูกน้องของไอ้เจเนอเรลซอสเนี่ย นี่ไงที่เราดูในโรงอ่ะมีตัวนี้ด้วยโดยชั้นหนัง เอาตีกันแล้วเอากระซ้อ แมวตีกันสงบศึกก่อนนะ ก็มี5ใบอ่ะเนี่ย อันนี้รู้สึกผมไปซื้อตอนลดราคามั้งที่ร้าน GameStop หรือซื้อมาซองนึง โอเค แล้วก็อะไรต่ออันนี้เลยแล้วกันดาบพิฆาตอสูรเนี่ย12ซอง ก็คือที่ผมซื้อเพราะอะไรป่ะเพราะว่ามันมีโปรเซเว่นไงซื้อครบ200กี่ครั้งไม่ได้เงิน มันได้เงินคืนไง ผมก็เลยซื้อไอ้เนี่ย โอเดนย่าเสร็จผมจะซื้อพวกเนี้ยซอง12บาทใช่ไหมอีก4ซองให้มันครบ200กว่าบาท ต่อ1บิน มาใบแรกได้อะไรกันมาดู ฟับก็ให้ ทันจิโร่ใบนี้ยังไม่มีเนี่ยคุณดู12บาทได้2ซองแล้วเยี่ยแม่งวิบวับอย่างเงี้ยคุณดูดิโอ้โอเดนย่า ทำการ์ดให้มันนะนิดนึง เขินนะมีเขินไหมเจออย่างเงี้ยไปอ่ะ มันไกลไปไหนแล้วเนี่ยเอาตายแล้ว ทำเวลาหน่อยเดี๋ยวมันยาว เนสโกจัง มาแล้วได้ทันจิโร่เนสโกจัง เบอร์อะไรวะ อ๋อ12เนี่ยได้ดูเชิงกันอยู่2ตัวแมว นั่นกลางเล็บแล้ว เอาอะไรปาล์มดีวะ มาต่อฟับเขาให้ หน้าทางสีดำเนี่ยฟลุป เฮ้ย อิโนสึเกะไอ้ยังไม่ซ้ำเลย3ใบละเห็นชาวบ้านเขาได้ซ้ำกันเยอะนะ ไอ้อันเนี้ยการ์ดโอเคแต่ข้อเสียคือมันซ้ำถ้าซื้อเป็นแพ็คนี่ซ้ำบานอ่ะนี่ผมซื้อจากหลายสาขาไงสาขาละ4ห่อ มาต่อ ใบนี้เบอร์อะไรเบอร์50โหแต่ผมชอบคุณการ์ดมันบางมากเลยอ่ะแล้วก็เนี่ยคุณหลังการ์ดเลยหลังการ์ดแม่งอลังการอ่ะ แล้วเป็นพลาสติกอ่ะดูดิยุบยับทุกอันเลยอ่ะ เจ๋งว่ะ ชอบ เนี้ยทำแบบคุณภาพอย่างนี้ผมโอนะ เรนย่ากระดาษโดนน้ำนิดนึงก็เรียบร้อยแล้ว ฟูมาเลย นี่เบอร์24ใครสนใจจะรับแมวไปอุปการะก็ทักมาได้นะ ได้มา DM มา เหลืออยู่ 3-4 ตัวเฮ้ยเบอร์อะไรอ่ะเบอร์3อันนี้ก็ใบหายาก1ใบเขาบอกเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวก่อนนะขอบมันเขียวอ่ะ ใช่ใบหายากปะ เขาบอกกันใบหายากอ่ะใครบอกไม่รู้อ่ะ เนี่ยเบอร์1เบอร์2เบอร์3อ่ะ เอาไว้ได้เนี่ย ผมอ่านไว้เขาบอกมันใบหายากมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้เบอร์3มาใบละ ตอนลุ้นก็มันดีนะฟุ๊บ เบอร์อะไรเบอร์22ไอ้นี่ก็สวยคุณดูการ์ดเอาจริงๆอันนี้เด็ดจริงๆ งานดีงานดีแล้ว12 บาทได้2ใบอ่ะคุณ อินโนสุเกะเบอร์14นี่สวยดิ ว่าทำเป็นเลเซอร์อย่างเงี้ยจ้าบมากเลยอยากได้เลเซอร์แบบ เหมือนพาร์ท28.5ไอตัว RR กับ SR ผมชอบแบบนั้นนะมันดูมีมูลค่าดิ อ้าวทันจิโร่เบอร์11มันดูแต่การ์ดมันสวยนะเว้ยฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมีนี่มาโชว์อะไรวะไอ้คาวบี้รู้สึกมันจะเริ่มจะไม่มีจากแผงนะไอ้ที่มันเป็นโปสการ์ดไอ้วันพีซอะ นี่ทันจิโร่แล้วก็มีไอ้ของโลออนของแอคมั้งที่มันแถมการ์ดไอ้เนี่ยวันพีซอะที่มัน แต่ผมก็ข้องใจขวดมันโค้งๆใช่ไหมแล้วเข้าการ์ดแปะข้างขวดแล้วการ์ดมันไม่งอวะ ตอนนี้เซเว่นมันมีโปรนะ1 buy one get one ขึ้น1แถม1อ่ะ ก็เข้ากับมัน30 กว่าบาทคนได้การ์ด2ใบอ่ะได้โรลออน2ขวดด้วย ใช้กันจนไอ้เนี่ยคุณ นี่เบอร์059นี่ครอบครัวของทันจิโร่ อันนี้มันจะเป็นตอนไอ้รถไฟอะไรสักอย่างอ่ะศึกรถไฟสู่นิรันดร์ผมไปดูมา2รอบนะรอบ2ไปดูใน IMAX ไม่เจ๋งอ่ะชอบอ่ะ ซึ่งตอนแรกผมก็ยังไม่ดูไอ้ตัวซีรีส์การ์ตูนก็แม่แต่ไปดูไอ้เนี่ยไอ้ตัว movie แล้วผมชอบไงก็เลยตอนหลังก็มาไล่ดู ชับไว้เบอร์อะไรเบอร์50ซ้ำแล้วหรือจะซ้ำอ่ะมาดูผลประกอบการกันเนอะ หรือได้ใบจะได้ใบหายากใบหนึ่งใบตัวแร เงียบแล้วแมวตีกัน นี่ปั๊บเข้าให้ ซ้ำ แต่ว่ามันพลาสติกอะเวลาเราซ้อนกันต้องระวังนิดนึงนะอย่าให้มันซึ่งอาจจะขูดกันได้นะผมก็ไม่แน่ใจนะคิดว่ามันจะขูดกันได้แหละ นี่ใบนี้ใบหายาก เบอร์3เขาบอกว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3มันไปหายากน่าจะเป็นเบอร์นั้นแหละ นี่เนสซิโกจานก็โอเคนะไอ้ชุดอันนี้ถือว่าโอเค แมงแมวกัดกันตอนนี้เนี่ยนะ นี่นะครับดู ช้าๆ นี่อันนี้คาดว่าจะไปหายากนะเบอร์3ให้ดูก่อน ก็งานดีฮะน่าสะสมในคำนี้ก็น่าสะสมงานดีงานดีนี้แนะนำเลยใคร นะ ดูเรื่องนี้ชอบเรื่องนี้ไปเก็บซื้อเก็บใช้ได้งานสวยงานสวย อ่ะอวดนี่หน่อยนี่ขออวดหมดละการ์ดอ่ะนี่ จากที่ไล่เก็บซื้อมันอยู่ช่วงมันซื้อ1แถม1ไงไอเนี่ย นี่ดูนี่ก็มีซ้ำเหมือนกัน แต่ไอ้ที่ใบเป็นขอบทองนี่ซ้ำสามเนี่ยใบขอบทองผมไม่ได้เลยนะ มันจะเป็นขอบทองด้านหลังนะนี่ ก็ได้เท่านี้ไม่ได้เก็บครบอะฮะไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นนะ โอเคแล้วก็ไอ้นี่ อันนี้เริ่มไม่มีตามไซเว่นเริ่มหาไม่ค่อยมีแล้วนะนี้ อันนี้เป็นใบ5ดาวนะไอ้เราเห็นความวิบวับผมชอบวิบวับประมาณนี้มันไม่ต้องเด่นมากคือแบบเวลาเรืองแสงแล้วยังไม่ต้องแบบชัดเจนเหมือนกับของไอโอเดนย่า เนี่ยวิบวับประมาณนี้ว่ากำลังสวยนะ มันมี1 ถึง 5 ดาว5ดาวก็จะมีดาวข้างหลังนะ ชินจังแม่งลูกเล็กเด็กแดงก็รู้จักนะแต่ใครจะตามเก็บยังทันอยู่นะแล้วก็อีกนิดนึงแถมนี่ ช็อกโก้ขนม นี่วับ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 นี่ไปได้มามันมี100แบบ110แบบหรือ100แบบจำไม่ได้ละ ให้ดูใกล้ แบทแมนกับสาวน้อยมหัศจรรย์ เห็นไหมมันก็คือไอ้ความที่มันเป็นสามมิติเนี่ยที่มันน่าสนใจ นะก็มีแบบลึกลับปุ๊บปั๊บได้ก็ลองดูครับตอนนี้ก็ part นี้รู้สึกว่าเซนเซย่าจะหาง่ายขึ้นนะลองหากันดูนะตามร้านเซเว่นอีเลฟเว่น มันก็มีคนก็ไปเก็บผมก็ไล่เก็บนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ จังหวะมีก็มีหลายสาขามีเยอะจังหวะไม่มีคือช่วงนี้ไม่มีอย่างวันนี้ผมโทรไปเช็คหลายสาขาไม่มีของเลยก็ไม่ได้ออกไป ก็ขอให้โชคดีได้ SR ทุกท่านนะฮะส่วนผมก็ยังไม่ได้เลย 3-4 part แล้ว3 part แล้วก็เดี๋ยวดู ก็เดี๋ยวนี้ของเดี๋ยวจะออกมาอีกเยอะเลยที่ดูตอนนี้มีของไออขบวนการอะไรจะออกมากันอีกอ่ะเป็นไอวงกลมของคำหรือว่าใช่ไหมเห็นแวบๆจะเป็นไอ้การ์ดกลมๆอ่ะเป็นพวกขบวนการเป็นการ์ดเลเซอร์ด้วยนะ นั้น กี่เป็นร้อยแบบจำไม่ได้กี่ร้อยไปดูเอาก็ สายสะสมก็จะเปลืองเงินนิดนึงนะฮะก็เอาที่ไหวยิ่งน้องๆนุ่งๆเงินน้อยๆก็ต้องไปซื้อเยอะนะเก็บเงินไว้กินขนมบ้าง แล้วก็ฝากบอกไอ้พวกขนมแถมไอ้ของแถมขนมเนี่ยขนมทำอร่อยหน่อยนะฮะ ผม ก็คือเอาจริงๆโอเดนย่าผมตั้งแต่ ผมซื้อมาเป็นหลายร้อยซองผมกินไปแค่2ซองเอง ซองตัวออกแรกๆผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบมีช็อกโกแลตมากกว่า อย่างแคมปัสเนี่ยโอ้โหอย่างชอบ กินง่ายอ่ะ บางทีแคมปัสซื้อมาก็ผมจะเอาแคมปัสแบบดูหนังก็จะเอาเข้าโรงไปนั่งกินในโรงเพลินดิ แต่น้ำตาลก็เยอะกินก็ระวังแล้วกันช่วงนี้คนไม่สบายป่วยอะไรก็เยอะเส้นเลือดแล้วก็ระวังตัวสุขภาพด้วยแล้วกันนะ โอเคคลิปยาวแล้วก็ ขอให้สนุกสนานโชคดีกับการไล่ล่าตามหาการ์ดโอเดนย่าเซนเซย่าวันนี้ก็มาเปิดหลายอย่างแล้วก็เห็นอยู่นะฮะก็มีเซนเซย่า แล้วแม่งไปเจอแพ็คมีใบเดียวสองอันอะตลกมากเลย แล้วก็ไอ้นี่ ไอ้ดาบพิฆาตอสูรได้ใบหายาก1ใบถ้าผมจำเกินเขาโพสต์อยู่เมื่อวานว่าเบอร์1เบอร์2มันหาเบอร์1เบอร์2เบอร์3มันหายากแล้วก็ได้เบอร์3มาใบหนึ่งโอเค แล้วก็ไอ้นี่ก็ได้นี่มา RR มา1ใบก็ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ก็มันก็เท่าที่มันจะเป็นไปได้อะอยู่ซิมก็การเสี่ยงโชคอะเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยงใช่เหมือนซื้อหุ้นเลย โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันกด subscribe นะฮะแล้วก็เจอกันครั้งหน้ากันเดี๋ยวไปตามหามาเปิดอีกช่วงนี้ก็ <sighs> ของออกเยอะเกินซื้อกันไม่หวัดไม่ไหว ใครชอบตัวไหนเก็บตัวนั้นไปแล้วกันนะฮะแล้วก็ เห็นว่าคนแบบซื้อเป็น100แพ็คอ่ะก็เจ๋งเขาก็มีความสามารถในการหาเนาะ เขาต่างจังหวัดผมฝากเพื่อนดูบางจังหวัดไม่มีคนเล่นเลยนะคุณบางสาขาเลยเยอะมากก็มีเพื่อนผมก็ถ่ายรูปให้ดูนะ โอเคครับก็แค่นี้ละกันแล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับขอบคุณมากที่สละเวลามาดูนะครับสวัสดีครับผม